สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายยามดึกๆ เด้อค่ะพี่น้อง เบิกทรัพย์เก่าสิพาไปเอาเลขลับชัยภูมิหรือว่าดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ ชัยภูมิรอบนี้ถือว่าเป็นรอบแก้มือเนาะจ้า เพราะว่าบ่หันมันกะหลุดเนาะค่ะ แต่ว่ารอบนี้กะสิพิเศษแน่คือมีทางด้านเอฟซีเพิ่นส่องแล้วเพิ่นเห็นเพิ่นถืกเนาะค่ะ เพิ่นถืก 37 บ่ อีกผู้หนึ่งถืก 45 แต่ผู้ถืก 37 นี่เพิ่นเลยว่าเอาผ้าเจ็ดสีไปมัดให้ปู่ให้แน่ว่าซั่น ก็เลยมาฮอดชัยภูมิกลับมามัดผ้าเจ็ดสีอีกเนาะค่ะ ก็สิมีบรรยากาศมาฝากเอฟซีอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็โอ้ยพี่น้อง เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ มีเข้ามีหลุดก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบค่อยจัด ขัดค่อยผ่านเนาะค่ะ งวดที่แล้วถือว่าหลุดนะคะ หลุดนะคะ งวดที่แล้วก็ 859 เนาะ แต่ว่าเพิ่นไปเอาก่อนนี่เพิ่นได้ 504 เนาะค่ะ แต่เพิ่นบ่ได้บอกเฮาเนาะ ภูมิก็อยู่แถวๆ นั่นละ ใกล้ๆ กัน เพิ่นก็ไปเอาแล้วเที่ยหนึ่ง ซึ่งเบิกทรัพย์ก็บ่ฮู้ คันฮู้ก็สิได้บอกเอฟซีเนาะ เสียดายว่าซั่น รอบนี้ได้ถามว่าตาน้องได้จุดอีกบ่ว่าซั่น ตาน้องเพิ่นก็บ่ทันได้จุดใส่ มื้อนี้ก็เลยไปเอานำกัน ขอนำกัน เอาแบบสดๆ แล้วก็เป็นเลขธูปเนาะค่ะ จุดแล้วธูปก็แตกเนาะค่ะ ยังส่องบ่ทันดีอยู่ เพราะว่ากลางคืนน่ะมันแนมเลขบ่เห็น บ่คือกลางเว็นเนาะ ปรากฏว่าเลขธูปนั่นออกมาชัดเจนอยู่เนาะค่ะ เพียงแต่ว่าธูปแตก แล้วก็สิมี เบิกทรัพย์ขอส่วนตัวคือ ขอลูบแป้งให้ปู่เขียนเลขให้ เลข 8 นะชัดชัด เดี๋ยวสิลงให้เอฟซีได้คอมเมนต์มาอยู่ ถ้าเบิ่งในภาพนิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสิเป็น 8 หยัง แต่เลข 8 ชัดแฮง แต่เลขบนกะ เบิ่งจังหนึ่งกะคือ 48 เบิ่งอีกมุมหนึ่งค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งในบัดนี้ เอ้า มันก็แล้วแต่ดวงของไผของมันเนาะ ก็เลยขอเองเบิ่งแล้วก็ประกบเลขธูป เลขธูปงวดนี้นะคะ ขอเที่ยเดียวบ่ได้ไปขอหลาย ท่านรองก็บ่ทันเคยไปเอาอยู่งวดนี้ บ่คือสู่เที่ยว สู่เที่ยวนะ ขออยู่สองหม่องสามหม่องจั่งค่อยได้เนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยขอหม่องเดียว ก็เลยว่า โอ้ย ไปขอหม่องใดก็บอกสุโตนี่เด้อ เอฟซีเบิดเงินหลายเด้ ระวังสิเนาะ นี่เบิกทรัพย์เบิ่งก่อนเลขธูป ไปเอาเพิ่งมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวรอเบิ่งท้ายๆ คลิปเนาะ ยามย่างเข้าไปก็ตาย้านตาย้านเด้ เลขธูปก็ได้ 783 แล้วก็ 788 เนาะค่ะ 78 นี่ชัดแฮง แต่ว่าตัวสุดท้ายนั่นผ่าครึ่ง ด้วยความว่าธูปแตกครึ่งเนาะ เลข 8 เลยแยกออกมาเป็นเลข 3 เลยเป็น 783 ที่ว่าชัดๆ เนาะจ้า แล้วก็ที่บ่ชัดนี่คือ 788 เนาะค่ะ 78 ชัดแฮง นี่คือเลขธูป เดี๋ยวสิเอาคลิปลงให้เบิ่งเนาะค่ะ ได้กลับไปเบิ่ง
120 นี่อย่างนั้น สองชิ้นเนาะ
อะไรนะ
54 กับเท่าไหร่
เอ้า พ่อหยุดทำไมล่ะพ่อ
สองชิ้นเนาะ เป็นเท่าไหร่นะ 120 ค่ะ เอาไปฝากร้านใจดีด้วยค่ะ
ไม่หยุดทำไมล่ะ เข้าไป
พ่อ เดินเข้าไปพ่อ
แม่นๆ
น้ำด้วยนะ น้ำ
โอนให้อีกทีนึงจ้ะ จ้ะ
น้ำด้วยนะ
ล้างเอาค่ะ ล้างเอา บ่ได้ถือมา
นี่แก้ว แก้วนี่เนาะ บ่ได้ถือมา โอ้ย อย่าถือสาเด้อ อีพลอย
เดี๋ยวน้ำ
ผ้าเช็ดมือเลย
อยู่นู่นอยู่
โอ้ เรานี่วางอยู่
หายสิ
มันแม่นลงวางถิ่มนำทางไม่พอไปเอาเลย
เราเขากินหมดแล้ว นี่ก็น้ำแหละเนาะ
เอาน้ำล้าง บ่แม่นหยังกัดกัน
ฝากนี่เด้อ เอาไว้นี่เด้อ โอ้ พ่อเฮา ผูกผ้าเช็ดมือ เฮาสิผูกจั่งใดล่ะ คือหกอะ
ผู้หนึ่งถือแล้วผู้หนึ่งย่างอ้อม
จังหวะ
แม่น
ผู้หนึ่งย่างอ้อม ผู้หนึ่งอยู่จุดนี้ พ่อละย่างอ้อมไป พ่อมีไฟ พ่อย่างอ้อมไปยืน
เป็นน้ำด้วย
น้ำนะครับ
เอฟซีเอาผ้าเช็ดสีมา ถืกอยู่ โอ้ย อยากถืกเบิดทุกคนนะ ถืกอยู่สองคน
ค่อยๆ ไป ค่อยๆ ไป
บ่แม่นมีแต่น้ำ
งวดนี้นะคะ งวดแก้มือค่ะ
งวดแก้มือครับ
แม่น
แม่น
น้ำขี้แฮดด้วยไหม
น้ำ
แม่นบ่ล่ะพ่อ
น้ำขี้แฮดตัวนี้
ค่อยๆ ย่างไป
สายบุญสายเอฟซีมา ประทานพรให้ลูกแหน่ สามตัวตรงๆ นี่ ให้ลูกไปปลดหนี้แหน่นะ ปู่ งวดที่แล้วนั่น ชัดกว่าหมู่ ปานรอบที่แล้วเห็นเลขหน้ามึงครึ่ง
เออ
นี่ๆ มาเบิ่ง ผู้ใดบ่เห็นก็มาเบิ่งนี่
เห็นเป็นตัวไหน เห็นเป็นตัวไหน
48
เห็นเป็น 48
แม่น เอาบ่เชื่อ
48
ก็ยังว่า 48
48 เลขธูปได้ตัวไหนนะ เลขธูป
เลขธูป 788
783
โอ้โห
เห็นคือกันเลขธูป
เออ เจ็ดคือกัน
เดี๋ยวเด้อ ขอชี้บ้างเลข 8
แต่เลขส่องเห็น 48
เลข 8 ค่ะ ค่ะนี่
หนึ่งใน 100 คนเลย
ช่วงเวลารอเลขธูป
เลขธูปมันออกมาแล้วล่ะ 7 ตัวหนึ่ง คอมเมนต์เด้อค่ะ ไปเห็นตัวใด พี่น้อง งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 ดอนปู่ตารับชัยภูมิ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อ เป็นแนวทาง รอบนี้แก้มือค่ะ บ่เข้าก็ไปภูมิใหม่ดอนใหม่ เบิกทรัพย์พาไปหลายภูมิอยู่ได้งวดนี้ เอาใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วล่ะ เดิกตื่นยันฮอดไสบุแล้ว นี่ก็เดิกแล้วพี่น้องค่ะ เอาขอกำลังใจรัวๆ เด้อค่ะเด้อ ชมเพื่อความบันเทิงก็อย่าไปซื้อหลายเนาะค่ะ แนวทางค่ะเพิ่นหมุนอยู่กองสลากพุ้นละ ถือไว้พอฟัง คันมักจั่งซื้อเนาะ เป็นการเสี่ยงโชคเนาะค่ะ เอาคลิปนี้ นอนหลับฝันดีสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ